อะไรพี่
ฮะ
ไหว้อะไรอ่ะ
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้
อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเพราะมีประเด็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็พี่ตุ๊กขายบ้านได้แล้วก่อนหน้านี้ประกาศขายไว้มูลค่าสัก40
ใช่เราต้องพูดเรื่องนี้ด้วย ใช่
ล้านบาท
เนี่ยตอนแรกคนก็ตกอกตกใจ โอ้โฮบ้านต้องใหญ่มากเลยนะ
แต่ใหญ่จริง
แล้ว ใหญ่จริงค่ะเพราะว่าเขาสร้างไว้นานแล้ว
คือสร้าง คือสถาปนิกก็ชื่อดังด้วยนะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะฮะแต่ข่าวแรกเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่บุ๋มบอกมันมีประเด็นแบบนี้เมื่อเช้าอยู่ดีๆผมมาออฟฟิศเนี่ยเจอน้องขวัญอุสามณีอยู่ที่หน้าตึก
ค่ะ น่ะ เธอไม่ได้ให้สัมภาษณ์นานแล้วนะ
ไม่ได้เจอขวัญนานมากแล้วก็เจอขวัญกับคุณแม่คุณแม่ก็มาอุ้ยคุณแม่ดีใจใหญ่บอกพี่เต้นทำยังไงดีอยากจะประกาศอะไรคุณแม่
ค่ะ อุ๊ยเราก็นึกว่าข่าวดีอะไร
อยากจะประกาศหาแฟนให้ลูกขวัญหน่อย
ปะโถ
เนี่ยอยากจะประกาศจริงๆยังไม่มีสักทีเนี่ยมายืนอยู่หน้าตึกเราเนี่ย
คือเรื่องของเนี่ย เรื่องของเรื่องเขาไม่ได้มายืนสวยๆเฉยๆนะคะ แต่เขามาอสมทเพื่อฝากผลงานภาพยนตร์ในรอบเกือบ 20 ปีนะคะ เรื่องมูลูหน้าครูนะคะ เป็นแนวหลอนๆเกี่ยวกับเรื่องราวบูชาครู โดยใช้หนังหน้าครูมาเป็นเครื่องเคารพกราบไหว้นะคะ โดยที่จะเข้าฉาย 13 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขวัญบอกรับงานนี้เพราะว่าอะไรบอกพี่ก่อนหน้านี้เคยถูกอาจารย์คนหนึ่งทักบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดบทบาทเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับการบูชาครูขวัญบอกเฮ้ยเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะที่ทักมาแล้วก็บอกว่าอาจจะมีบุญหรือว่ามีความแบบอาจจะมีบุญส่งไปถึงความสัมพันธ์กับศาสตร์แบบนี้ตัดสินใจรับทันที
อืม
คือเป็นหนังแนวหลอนแต่ขวัญบอกจริงเนี่ยเป็นคนกลัวผีมากนะแต่มีเงื่อนไขพี่บุ๋ม
อ้าว ค่ะ
รับงานหนังเรื่องนี้มีเงื่อนไขขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกลงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้3ข้อ
3 ข้อเลยนะ
1. ต้องไม่ร้อน
ฮะ
2. ต้องไม่ยุงกัด 3. ต้องไม่มีผีมาหลอก
เอ็นดูข้อที่ 3
ต้องไม่มีผีมาหลอก
คือการที่มาขอทั้ง 3 ข้อเนี้นะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้ทำให้สมความปรารถนาทุกข้อหรือเปล่านะคะ อย่างเรื่องอากาศร้อนเนี่ยขวัญบอกขวัญไม่ชอบ ภาวนาให้ฝนตกตอนด้วยซ้ำมาตอนถ่ายทำอ่ะ เพราะจะได้เลิกกองกลับบ้านนะคะ
เอา
ส่วนที่ไม่อยากให้ยุงกัดเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่แพ้ยุงมากเลยค่ะ แล้วก็แพ้มดมากๆเลยนะคะ
ฮะ
โดนกัดทีเนี่ยเป็นแผลหลายเดือนนะคะ เมื่อเป็นแผลเนี่ยก็จะไม่สวยทำงานไม่ได้นะคะ
นี่
ไม่มีเงิน เมื่อไม่มีเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจำเป็นต้องช่วยขวัญให้รอดได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งแม้แต่ว่าน้องขวัญเนี่ยจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยก็ตามนะคะ ขวัญเล่าจริงๆว่าขวัญเคยงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยพี่เต้น
งอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์งอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร
<laughs> ค่ะ
พี่หนูงอนเพราะบางทีท่านน่ะก็ไม่ได้ให้ตามสิ่งที่ขอขวัญขอไปหลายข้อก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะท่านจะงงหรือเปล่าให้พรไม่ถูกขวัญก็เลยงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายก็หายงอน
อ๋อ ฮะ
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มาง้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาง้อเหรอ
เดี๋ยวคุยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคุณพ่อคุณแม่นะหรือเป็นพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่าต้องมาง้อหนูหน่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาง้อไม่น่าจะง้อได้อยู่แล้วคือเอางี้นะคะที่ผ่านมาน้องขวัญเนี่ยตอนนี้36ปีแล้วนะคุณผู้ชม
นั่นน่ะสิ อืม
บอกว่าทุกวันนี้ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องสวยตลอดไม่มีวันไหนที่จะไม่สวยนะคะเพราะว่าถือเป็นความรับผิดชอบต่อแฟนๆที่จะได้เห็นจากหน้าจากสื่อนะคะแล้วก็จะได้เห็นหน้าตัวจริงว่าสวยมันในสื่อเนี่ยแล้วก็จะได้ติดตามผลงานนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะขออันนี้พูดจากที่พวกเราเห็นนะ
เออ
ไม่แต่งก็สวยอ่ะ
สวยอยู่แล้ว
น้องขวัญเป็นเด็กที่สวยมากเลยนะคะแล้วก็น้องขวัญเองบอกว่าหนูก็ชอบส่องกระจกอยู่บ่อยๆคือเช็คหน้าเช็คผมเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งก็แค่รวบผมก็สวยได้เลยนี
เนอะเราไปฟังเสี่ยงขวัญอุสามณีกันนะให้สัมภาษณ์เนี่ยฮะที่ช่อง 9 ของเราครับ
ค่ะ
หนูตกลงดีลกับท่านไว้เรียบร้อย ว่าท่านคะหนูขอไม่อากาศร้อน แล้วก็หนูขอยุงไม่กัด เพราะหนูผิวแพ้ง่ายไงโดนกัดแล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์ไม่ได้ เรื่องว่าป่วยไม่สวยมันเป็นปัญหาชีวิตใหญ่เลย เนี่ยรอยเนี้ย อันนี้คือมดกัดตัวเดียว ใช่ คือขวัญแพ้ง่ายมาก บอกเจ้าที่เจ้าทาง อย่าให้ยุงมากัดหนูเลยนะ เราเป็นสายทำบุญนะ ถ้ายุงกัดหนูไม่สวย หนูไม่มีตังค์หนูไม่มีเงินไปทำบุญให้นะ ต้องช่วยกันแหละ เราช่วยเจ้าที่ เราช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องช่วยเราค่ะ แลกเปลี่ยนกันเราต้องพึ่งกันและกัน ถ้าเราสวยเรามีเงินใช่ไหมท่านก็รอด ท่านก็อิ่มบุญ เราก็มีพลังในการสวดมนต์ มีพลังในการซื้อของซื้อปัจจัยอะไรมาถวาย แต่ถ้าเราไม่สวยไม่มีคนจ้าง หนูว่าไม่มีเงินมาปัจจัยไม่มีกระจิตกระใจมาถวายพรพระอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ทั้งคู่อดทั้งคู่
แล้วเคยงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม
เคย ใช่ ก็ขอเราก็ไม่ได้ ไม่มีใครงอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่งอ ก็ว่าทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่งอขวัญบ้างเลย มีหมอดูคนนึง ใช่เคยทักหนู หมอบอกว่าเนี่ยเวลาขอพรพระอะขอทีละข้อ เราขอเยอะไปท่านงง ใช่ แล้วเวลาเราขอข้อหนึ่งเราก็จะแบบ การลงทุนมันต้องคุ้มค่าเราก็ต้องขออีกข้อหนึ่งเผื่อข้อนี้ท่านไม่ให้
มีช้อยให้ท่าน
มีช้อยแต่ท่านฟังไปท่านฟังมาท่านก็คงงงอ่ะ ท่านก็เลยแบบให้มีความสุขไปละกันอะไรอย่างเงี้ย
นักข่าวเราก็สัมภาษณ์ขวัญไปผมก็พุ่งไปหาคุณแม่อย่างเดียวแม่
อืม ค่ะ นี่กำลังดูเลยนะว่าขวัญแต่งหน้ายังไง
เออมีวิธีใช่ไหม
คือเขาเคยที่แบบบอกวิธีการที่แบบ คือมีคนไปบอกว่าขวัญน่ะฉีดหน้าเยอะมาก
อืม
ฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆแล้วขวัญเขามีวิธีในการทาลิปสติกใช่น้องขวัญไม่ได้ฉีดปาก
เทคนิค เออ
คือแบบดูแล้วแบบชอบการแต่งหน้าเขามากจริงๆค่ะแล้วเขาเป็นคนที่สวยแบบ สวยหน้าสดหน้าสดก็สวยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงแต่ดิฉันก็เพิ่งรู้นะคะนอกจากยากันยุงแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังช่วยป้องกันยุงได้
นี่ แต่สวย ป้องกันยุงแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ยุงกัดเนี่ยนะก็ไปเมาส์กับแม่แม่ก็บอกนี่พี่เต้นจริงๆหลายคนบอกไม่เชื่อคือคนน่ะจะไปจินตนาการว่าคนสวยจะต้องมีคนนู้นคนนี้เข้ามาบอกพี่เตนไม่มีจริงๆคุณแม่ยืนยันอย่างนี้ก็ถึงบอกว่าอยากจะประกาศก็นักข่าวสัมภาษณ์ขวัญไปผมไปสัมภาษณ์แม่
เออ คุณแม่ยืนยันอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ
หลังไมค์แม่บอกไม่มีจริงๆทำยังไงดีแม่ คืออายุเท่าไหร่นะ30เท่าไหร่ 36ใช่ไหม36เนี่ยแม่ก็เริ่มกังวลไง
36 นี่ไปขอที่ฮ่องกง
มีเลย
ด้ายแดงที่ผูกด้ายแดงอ่ะ
อ่ะแม่
ถูกผูกให้ถูกฝั่งนะ
คุณแม่ก็บอกลูกสาวก่อนหน้านี้คุณแม่บอกผมไปสวิตมาไปบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คุณแม่เปลี่ยนลองเอาใกล้ๆเอาฮ่องกงก่อน
ฮ่องกง
ไปฮ่องกงก่อนลองไปดูนะ
ฮ่องกง ที่ผูกด้ายแดงหนูได้จากที่นั่นมาหนูยังจูงมือไปขอบคุณท่านเลยจริง
<laughs> ขอบคุณด้วย
เอาจูงมือไปขอบคุณด้วยบอกได้ลูกมาหนึ่งด้วย
อุ้ย
เนี่ย